เฮียคนเต็มเลยว่ะ
ตัวหนึ่งกำลังไป
เรามาอีกตัวหนึ่ง
อ๋อเห็นละ
น็อกน็อก เฮียคนเต็มเลยว่ะ
สี่สองสามสี่
เออขอโค้ดความไวเออว่ะลืมเลยลืมเปิดให้รอแป๊บหนึ่งนะขอเคลียร์ก่อนเคลียร์แล้วบอกผมด้วยนะว่าจะเอาโค้ดความไว เคลียร์เต็มเลย อืมปืน เอ เค ทุกตา
มา อีน็อกหนึ่ง
พร้อมแล้ว
เจเบกำลังไป ตัวหนึ่งกำลังไป
เรามาอีกตัวหนึ่ง น็อกน็อกน็อก มันซัดกันอยู่ไปขึ้นเคนคนหนึ่งนี่เคนขวา ขึ้นได้เลย
โอเค
เดี๋ยวเราคอยแจ้งจุดอะ บอดมาหลังวะ ตัดหมดไปตีหนึ่งละ อยู่ฝั่งขวาเดี๋ยวพี่มาให้ตรงนี้มันบวกกันอยู่ตรง
ขึ้นเคน
เชี่ยในเมืองมีอีกแหละ ตรง
อ๋อเห็นละ
น็อกน็อก
มีตัวหนึ่ง
มีอีกเหรอ
ตายตายตายหมดหมดหมด
ไป เชี่ยมีคนอยู่กระดัง
Watch out!
กระดังก่อนมา
ซ้ายขวามีนะ
กระดังมา
พี่เดินนอนในโกดังก่อนปะ
กระดังตัวเดียว ชุบชุบชุบรีบชุบรีบชุบ
มาแล้ว
Watch out!
มาแล้ววะ ออกไปข้างนอกตัว
สวย
หมดพอดี
หมดเลยเหรอ
หมดแล้วพี่
โอเคโอ้ยตายสองเลยปะ
ไปทาง เนี่ยในเมือง
อืมในเมืองมันยิงพี่อยู่ดีกว่า บ้านระเบียง
แนวว่าเรือบ้านระเบียงใช่บ้านระเบียงพี่
รอก่อนรอก่อน
ระเบียงโดดเลย เข้าไปข้างในเลย ไม่ก็ยิงหลังฟรีเลย สวย เฮ้ย เฮีย โอ้โห
ไม่พี่ไม่ได้ยิงตัวนั้นเนาะ
เย็บ เย็บตัว
เดี๋ยวกลับไปชุบแป๊บ นึง
I got supplies.
โคตรมึน
เออแต่พี่ไม่ได้แจ้งด้วยว่าพี่ไม่ได้ยิงหรอก
เอาครับ
ไม่มียาน้ำเลยว่ะใครมีบ้าง
โอ้เขามา ไม่มีอะไรเลยพี่ตอนเนี้ยในตัว
มีคุณแปดนะ อยาก ไหนวะ หมดยังวะแปดตัว มีคนอยู่ในนี้มั้งบอทมันหันหน้าหันหน้าใส่อยู่ ไม่ชัวร์นะเห็นบอทมันหันหน้าใส่ อ่าหมดปะ ไม่น็อกเฉย
ไม่ใช่พี่เพื่อนยิงตัวข้างล่าง
ๆอืมเตรียมรถให้หน่อยเดี๋ยวพี่เปิดความไว้ให้คนดูก่อน ขับไปขับไปขับไปที่นี่
Watch out!
โอเค จัดไป
มันวิ่งจากทางซ้ายมาเก็บ
ฉันต้องการอะไรก็ได้ที่มาเยียวยาแผลใจของฉันหน่อย
เฮียหลังยิง
หลังน็อกเปล่า ระวังระวังตรง airdrop มีนะ เชี่ยกับน็อก
ไม่ข้ามมาแล้วพี่
โดดไปหนึ่ง น็อกน็อกน็อกเหลือตัวเดียว ลงรถลงรถ
Watch out!
ไปไหนแล้ววะ มา มาดิครับ
Watch out!
วิ่งมาวิ่งมา
อาเทพมาละที่ไหนพี่
ครับโผล่อยู่ครับไม่โผล่อยู่ครับ
รถหมดเหรอ
Marked a location.
อืม ต้องเปลี่ยนความไวละแม่งกดไม่ลงความไว
อืม พี่นี่ออกไปละ
นี่มา ไหน
บ้านนี่
Watch out!
หลังบ้านเนี่ยหลังบ้านซ้ายมือพี่อะบ้านแดงอะ
เหรอ เชี่ยกับน็อก
หลังบ้านเหรอพี่ก็อยู่นอกบ้าน
อยู่นอกบ้านฝั่งซ้ายมือ เจอละ ตายเลย วิ่งมาตอนไหนวะเนี่ย
Location. Watch out!
นั่นตัวหนึ่งพี่
อยู่บนไหน
เดินมาซ้ายมือ ตรงไอ้ตรงถ้ำ
อยู่ในถ้ำหรืออยู่นอกถ้ำ
หลังถ้ำเลย หลังถ้ำพี่หลังถ้
บนเขาก็มีว่ะ
ำโอ้ยอย่าหาย
อยู่ในถ้ำแล้วเปล่า
หนีไปแล้วเหรอ
เฮ้ยมาปิดบ้านดิมามายิงบ้านก่อน เปิดเปิดบ้านให้หน่อย ป้อมเห็ดเปิดเปิดป้อมเห็ดให้หน่อย
โอ้
ป้อมเห็ดมีตัวเดียว
บ้านไม่น็อก โอเคพี่ส่องหาอยู่
Marked a location.
ผมเห็นไม่เห็นวะพี่
มีมันอยู่ฝั่งนี้
ไม่ได้ผลหรือเปล่าเนี่ย บ้านน็อกหนึ่ง
เห็นน็อกละ
บ้านก็น็อกละดัด
ชนนี่ชนได้ปะ
บ้านบ้านกำลังชุบกันครับบนดาดฟ้า
อยู่ไหนบนดาดฟ้านี่มา น็อกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว หมดปะ
หมดหมดพี่
สบายสบาย โดนตรงไหนยิงวะมองไม่เห็นเลยจริง
Watch out!
ไประวัง ป้อมป้อม เรายึดตรงนี้ไว้เลย สวยเพื่อน
Marked a location.
ไว้สามสองตัวตรงนั้นอ่ะ โดดไม่ออกสักที มาแค่ไหนต้นไม้เหรอ
ประมาณนี้พี่
Watch out!
ไม่รู้เพื่อนยิงตายยัง
อ๋อ
เบอร์สี่แจ้งตำแหน่งหน่อยดิเพื่อนมายิงอ่ะ
ใช่เหรอพี่ไม่เห็นอ่ะต้นไม้นั้นอ่ะ
น่าจะตายแล้วแหละพี่
ระวังนะ เออตายไปแล้วเหลือคนเดียวในแม็ป
ตายละ
เหลือแค่คนเดียวแล้ว เจอแล้วเจอแล้วอ๋อมันมาโดดอะไร นี่ เมื่อวานเบนไม่เอาเลยเออแต่เมื่อวานเบนคือหนักจริง